เหรียญ ยี่สิบ บาทบรมราชาภิเษกรัชกาลที่ สิบ ตรงกลางเหรียญนะครับ พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ นะครับ ส่วนด้านหลังเหรียญนะครับ ก็จะเป็นตาสัญลักษณ์นะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญกระสาบโลหะสีขาวทองแดงผสมนิกเกิล ชนิดราคา ยี่สิบ บาท เส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบสอง มิลลิเมตร น้ำหนัก สิบห้า กรัมนะครับ จำนวนการผลิต ผลิตตามการสั่งจองแต่ไม่เกิน ห้า ล้านเหรียญนะครับ ด้านบนขอบเหรียญนะครับ อักษรข้อความ พระราชพิธีบรมราชาภิเษก สี่ พฤษภาคม สองห้าหกสอง นะครับ นะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับเป็นตาสัญลักษณ์นะครับ ด้านล่างเหรียญนะครับ ยี่สิบ บาทประเทศไทยนะครับ อยู่ในตลับอะคริลิกใสนะครับ วันนี้ก็มานำเสนอให้ชม สอง เหรียญนะครับ นะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ พระบรมรูปรัชกาลที่ สิบ นะครับ เป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้นะครับ อยู่ในตลับอะคริลิกใสนะครับ เป็นตลับพลาสติกนะครับของกรมธนารักษ์นะครับ เป็นตลับเดิมนะครับ นะครับ ไม่มีขนแมวนะครับ สภาพสวยนะครับ ไม่เคยแกะออกจากกล่องนะครับ นะครับ ตั้งแต่ได้มานะครับ อยู่ในตลับนะครับ ไม่เคยแกะนะครับ สภาพสวยนะครับ ด้านข้างขอบเหรียญนะครับ เป็นเหรียญมีฟันเฟืองนะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับก็สามารถจะแกะออกได้นะครับ แต่ไม่เคยแกะนะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ ก็จะมีรอยบากนะครับ เป็นครึ่งวงกลมนะครับ สำหรับคนที่อยากจะแกะเหรียญออกมาดูนะครับ ก็แกะตรงนี้นะครับ แต่ผมก็ไม่เคยแกะนะครับ ถ้าโดนลมโดนอากาศนะครับ ก็จะเกิดปฏิกิริยากับอากาศนะครับ ก็จะเป็นสนิมนะครับ เหรียญที่ได้มาส่วนใหญ่นะครับ จะต้องอยู่ในตลับนะครับ ถ้าโดนมือของเรานะครับ ก็จะเป็นรอยนิ้วมือนะครับ นี่ครับ สภาพเดิมๆนะครับ อยู่ในตลับนะครับ ตอนที่ได้มาใหม่ๆนะครับ ก็ไปแลกจากกรมธนารักษ์นะครับ แลกมาหน้าเหรียญนะครับ เหรียญละยี่สิบบาทนะครับ แต่ในปัจจุบันนะครับ วันที่ สิบแปด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ราคาของเหรียญกระสาบนะครับ ในกลุ่มซื้อขายนะครับ ก็ซื้อขายกันอยู่ที่เหรียญละ ยี่สิบห้า บาทถึง สามสิบ บาทนะครับ ราคาของเหรียญกระสาบนะครับก็จะมีขึ้นมีลงนะครับ ราคาก็จะขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายตกลงกันนะครับ เป็นเหรียญ ยี่สิบ บาท บรมราชาภิเษกรัชกาลที่ สิบ นะครับ เป็นเหรียญกระสาบโลหะสีขาวทองแดงผสมนิกเกิลชนิดราคา ยี่สิบ บาทนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบสอง มิลลิเมตร น้ำหนัก สิบห้า กรัมนะครับ จำนวนการผลิตนะครับตามการสั่งจองนะครับ แต่ไม่เกิน ห้า ล้านเหรียญนะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับจำนวนการผลิตเยอะนะครับ ด้านล่างเหรียญนะครับ ตัวเลข ยี่สิบ ไทยนะครับ ตรงนี้นะครับอักษรคำว่าบาทนะครับ ด้านล่างเหรียญนะครับ อักษรข้อความประเทศไทยนะครับ วันนี้นะครับก็มีมาให้ชม สอง เหรียญนะครับ เป็นเหรียญ ยี่สิบ บาท ที่ระลึกนะครับ พระราชพิธีบรมราชาภิเษก สี่ พฤษภาคม สองห้าหกสอง นะครับ เป็นเหรียญ ยี่สิบ บาทที่ระลึกในสมัยรัชกาลที่ สิบ นะครับ เหรียญนี้นะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ในโอกาสต่อไปนะครับก็จะมีเหรียญกระสาบและธนบัตรมานำเสนอให้ชมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ